สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพา เพื่อนๆนะคะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของหน่อยมาดูชมนะคะ ชมต้นไม้ ชมบอนสีนะคะ อันนี้ฮกหลงนะคะ ช่วงนี้จะปลูกต้นไม้ค่ะ เป็นช่วงแยกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ นี่ค่ะฮกหลงฮกหลง สวยๆนะคะ หน่อยเอาดินที่มีใบมะขามนะคะ ใส่สีสด สีสดมากค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง แยกต้นไม้กัน อันนี้สาวน้อยปะแป้งหรืออะไร เรียก นี่ค่ะ นี่แยกออกมาจากต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ช่วง ปลูกต้นไม้กัน ปลูกบอนนะคะปลูกบอน ให้ดูนะคะ อันนี้ก็ กวนอูค่ะ อันนี้กวนอู นี่ค่ะ เป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อหน่อยก็เอามาเพาะ เอามา ปาดหน่อนะคะ ปาดหน่อ ปาด หน่อชำปาดหน่อ ปลูกนี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม เพิ่ง เปลี่ยนกระถางนะคะเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้ หน่อมันขึ้นแล้วนะก็เอามาเปลี่ยนกระถาง นี่ค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็ซื้อมา ต้นเล็กๆตอนซื้อมาต้นเล็กๆอ่ะ ก็มาแยกได้นี่ค่ะ เนี่ย แตกหน่อแยก แยกได้สามกระถางนะคะเนี่ย ซื้อมาจากห้าง เซ็นทรัลนะคะซื้อมาจากเซ็นทรัล แต่อันนี้สั่งในเพจบอนสีนะคะเนี่ย ก็มาแยกได้ เดี๋ยวหน่อยจะให้ไปพาไปดูฮกหลงที่หน่อยแยกไว้ อยู่บนบ้านค่ะ
ย่า
ครับ
ชาเขียวก่อนหนึ่งแก้ว
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ นี่ แยกไว้บนบ้าน อันนี้กวนอู ก็อันนี้ฮกหลงนะคะนี่ ฮกหลง นี่อันนี้ไม่ใช่ฮกหลงอันนี้ต้นอะไร อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาชื่อนะคะ นี่ฮกหลง อันนี้หน่อยยังไม่ได้ใส่ ใบมะขามนะคะหน่อยจะลอง ทดลองดูนะคะข้างล่างหน่อยจะใส่ใบมะขาม สีก็จะสวยนะคะ อันนี้หน่อยยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวหน่อยจะลองเอามาใส่ดู นะคะเขาบอกว่าใส่ใบมะขามแล้วสีจะสด เดี๋ยวหน่อยจะลองเอาใบมะขาม ที่บ้านมีต้นมะขามค่ะ หน่อยจะลองเอามาใส่ดูนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะ อันนี้ เดี๋ยวหน่อยจะลองใส่ใบมะขามแล้วหน่อยจะถ่ายให้ดูอีก ทีหนึ่งนะคะ ว่าสีจะสดเหมือนข้างล่างไหม ค่ะสวัสดีค่ะ